Hello สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพา Hello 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 วันนี้จะพาทุกคนไปอัปเดตสวนเกษตรของ FTJ ลุยสวนกันนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะว่า ในสวนของเรานะคะ มีอะไรคืบหน้าไปบ้างแล้วนะคะ แล้วก็มาเริ่มกันที่นี่นะคะ ต้นมะเฟืองนะคะ อ่า เป็นต้น เป็นผลไม้ ผลไม้ชนิดแรกเลยนะคะ ที่เราปลูกนะคะ ก็มีต้นสูงและใหญ่แล้วนะคะ แล้วก็มีผลให้เราได้กินกันเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ นี่เราก็มาถึงมะพร้าวนะคะ มะพร้าวต้นนี้เราปลูกไว้หลายปีแล้วสาม เอ่อ สี่ห้าปีแล้วนะคะ ก็มันไม่ค่อยได้เจอน้ำเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็ยัง เอ่อ ยังไม่มีลูกให้เราได้กินนะคะ เฮ้ย แต่โคนต้นเขาสูงขึ้นมาแล้วประมาณนี้นะคะ แล้วต่อไปเนาะ จะพาไปดูมะพร้าว มะพร้าวนี้นะคะ อ่า มะพร้าวสาม สามสี่ต้นนี้นะคะ เดี๋ยวพี่เจฟส่องให้ดู สามสี่ต้นนี้ปลูกตั้งแต่ยังไม่มีน้องเดลเลยนะคะ ผ่านคลิปหลายๆคลิปไปเยอะแล้วนะคะ เนี่ย เออ แต่เขาก็โต โตขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วเนาะ อย่างมะนาวอย่างเงี้ย ก็เราปลูกก็ยังได้กินผลเขานะคะ แต่ส่วนมะพร้าวเนี่ย คงต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ เอ่อ ใช้น้ำแล้วก็การดูแล แต่อยากจะบอกว่านะคะ เอ่อ ฟาร์มในไร่ FTJ ลุยสวนนี่นะคะ ก็ไม่ค่อยมีเวลา ไม่ค่อยมีเวลาเต็มที่นะคะ ในการดูแลสวนเนาะ เพราะว่าทำกันเองอย่างที่พี่เอฟเขาว่าเหมือน อย่างที่พี่เอฟเคยคุยให้ฟังหลายๆคลิปนะคะ เพราะว่าทำกันอยู่สองคนสามคนคุณย่า เดี๋ยวก็วันนี้เดี๋ยวพาไปดู อ่า อ่า อะไรคะลูก เดี๋ยววันนี้จะพาไปดู อ่า พวกผลไม้ละกันที่ ที่เราทำการปลูกใหม่แล้วก็ปรับปรุงพื้นที่ใหม่นะคะ มันมีอะไรบ้างแล้วก็เติบโตไปแค่ไหนแล้วนะคะทุกคน ก็คิดถึง เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ แล้วก็อยากจะมาพูดคุยกันเนาะในตอนเย็นๆอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็จะมีต้นอะโวคาโดนะคะ แล้วก็นี่เป็นต้นเชอร์รี่ที่เจ๊ได้เคยพามาดูแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ ปีที่แล้วยังต้นเล็กอยู่เลย แต่ตอนนี้สูงใหญ่อลังการ แต่จริงๆแล้วนะคะ มันต้องตัด ต้องตัดแต่งกิ่งเขานะคะ เห็นไหมคะ หน้าหนาวก็ยังมีลูกให้ได้กินอยู่นะคะ ทุกคน หน้าหนาวหน้าฝน ยิ่งถ้าเราใส่น้ำบำรุงปุ๋ยให้เขานะคะ นี่น้องเดลชอบกิน อ่ะกินให้ดูหน่อยค่ะลูก อ้ำเลยอ้ำเลย เดี๋ยวมัมมัมมัม มันมีแค่นั้น น้องเดียวกินให้ดูหน่อยครับ อะดี อ้ำ อร่อยไหมครับ อร่อยไหม ง่ำง่ำ อือหือ หวานขึ้นตาเลย <laughs> อร่อยเหรอคะลูก อุ้ย ดูทำสิ ให้เพื่อนๆกินเหรอครับ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ ก็จะพาไปดูไอโซนสวนกล้วยแล้วก็สวนแก้วมังกร นี่นะคะ เป็นสวนกล้วยของเรานะคะ เป็นต้นกล้วยหอมนะคะ ติดแล้วนะคะทุกคน นี่ก็มีอยู่ สามสี่ ต้นนะคะ ตรงนี้ แต่ดีใจมากๆเลยที่มันปลูกติดนะคะ เพราะว่าหามานานแล้วก็ปลูก ปลูกทุกปีเหมือนกัน ต้นกล้วยนะคะ ไม่เคยติดเลยนะคะ พอถึงหน้าแล้งมันก็ตายนะคะ นี่ละคะ แล้วก็มะละกอนะคะ คลิปที่ คลิปที่แล้วนู่นที่เราปลูกกับพี่เอฟนะคะ อ่า พี่เจี๊ยบกับพี่เอฟปลูกกันสองคนนะคะ แล้วก็นี่วันนั้นปลูกประมาณ สี่ห้าต้นนะคะ สรุปมันตายไปหนึ่งต้นนะคะ ตายตรงนู่นนะคะ นี่ ตรงนู้นรอดนะคะ อ่า ก็จะมีพันธุ์อะไรอะ เตี้ยกลางดงเนี่ยนะคะ เออ ต้นเขาเตี้ยนะคะ แต่อาจจะยังไม่ออกลูกแค่นี้นะคะ แล้วเราก็เอาต้นฝรั่งกิมจูนะคะ นี่จะปลูกฝรั่งกิมจูอีกสองต้นนะคะ ตรง แล้วก็ตรงโน้นนะคะ เออ แล้วเราก็จะมีฝรั่งกินนะคะ โซนนู้นเป็นแก้วมังกรนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ว่าแก้วมังกรของเรามันออกช่อหรือยังนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นโซนแก้วมังกรนะคะ ทุกคน ที่พี่เจฟกับพี่เอฟได้ปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้นะคะ ให้มันเป็นสวนแก้วมังกรของเรานะคะ นี่วันนี้จะพามาดูว่า นี่มันแตกยอดมาแล้วนะคะ ทุกคน มันไม่ใช่ต้นเดียวนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีก นี่นะคะ นี่ก็เริ่มแตกยอดแล้วนะคะ นี่แตกใหม่แล้วนี่เดว เนี่ย แก้วมังกรแตกแล้ว ก็ดูแลบำรุงรดน้ำอีกสัก สามสี่ เดือน ก็น่าจะมียอด มียอดเยอะกว่านี้ใช่ไหม ต้นนี้นะคะ เป็นต้นกล้วย นี่ อันนี้ก็เป็นกล้วยหอมเหมือนเดิมนะคะ เอ่อ มาอยู่ตรงนี้ อันนี้จะบอกว่าใบค่อนข้างเหี่ยวนะคะ เพราะว่าพี่เอฟเพิ่งจะย้ายเอามาปลูกตรงนี้นะคะ ใช่ไหมคะ นี่ นี่ต้นเหี่ยว ต้นเหี่ยว เอามาจากฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งขนู้นนะคะ ที่ เอ่ ปลูกตรงต้นตะไคร้นะคะ เราได้เอามาปลูกฝั่งนี้อ่ะ นู่นใช่ไหมไหนไหนไหน ไหนตรงไหนตรงไหน ตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นที่ตรงต้นตะไคร้นะคะ พี่พี่เอฟได้ย้ายมาปลูกตรงนี้นะคะ เพราะตรงนู้นดินไม่ไม่ดีไม่สวยนะคะ มันเป็นดินลูกรังที่ ที่เราได้ขุดขึ้นมา แล้วเราก็มีต้นชะอมใช่ไหมคะน้องเดล หืม เดลไม่กินเดลก็เลยบอก ไม่เอาไม่โอเคนะคะ นี่เราก็จะมีพืชผัก มีชะอมกินอยากกินชะอมทอดไข่แล้วก็มีชะอมแล้วก็มีไข่ในล้าวนะคะ ทุกคนอะไรลูกดอกไม้ ทุกคนคะจะมี อะไรจะให้ดู เพราะว่าเจ๊ปลูกเมลอนนะคะแล้วสรุปว่ามันมีลูกค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะเพราะว่า มันมีลูกประมาณขนาดนี้แล้วนะคะ นี่นะคะเป็นต้นเมลอนนะคะจะปลูกในกระถางนะคะทุกคน นี่พามาดูลูกเขานะคะ นี่ออกลูกแล้วนะคะให้เขาเหลืออยู่ตรงเอ่อริมรั้วนะคะ นี่แล้วก็มีลูกเล็กอีกนะคะโอ้ยตั้งหลายลูกนี่นี่นี่ แต่ต้องรอดูอีกนะคะว่ามันจะ หลุดขั้วหรือเปล่านะคะทุกคน นี่ข้างๆก็มีมะเขือเทศนะคะต้นมะเขือเทศนะคะกำลังออกดอกนะคะ แต่ว่ายังไม่มีลูกนะคะ เออจะบอกว่า เราอยากกินอะไรแล้วก็ปลูกอย่างนั้นเนาะแล้วก็ เอ่อหมั่นดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ยเขาเราก็ได้กินนะคะเดี๋ยววันนี้ไม่ทันเวลาแล้วนะคะทุกคนต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ กับน้องโมเดลหัวยุ่งคนนี้นะคะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวให้ดูนี่ทิวเขา ทิวเขาหน้าบ้านนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีครับ